อ่าดังๆนะหนึ่งสองสามปวดฉี่ ที่เกาหลีเขานิยมกันมากให้เอากุญแจบ้านมาล็อกไว้ที่นี่เขาเชื่อกันว่าบ้านนั้นจะไม่โดนขโมยขึ้นบ้านค่ะอ้าวโยนเลยเย้
โยนไปแล้วมันจะไม่โดนคนข้างล่างเหรอวะ มันมาทำหาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย คนเยอะแยะวุ่นวายชิบหาย
สุมาเตอะครับ ถ่ายรูปให้กำได้ก็ครับเอาเกิงตัวกับเปาะ
มาจัดให้
ขอบคุณน้องบ่าว
ร้านอะไรวะเนี่ยมีแต่พนักงานหล่อๆเต็มไปหมดเลย อืม นี่นี่นี่กาแฟมาแล้วเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ทุยหมาไม่แดก นี่คุณเดินตามฉันมาใช่ปะเนี่ย
ก็คุณน่ะช่างเซ็กซี่ยั่วยวนใจผมเหลือเกินผมทนไม่ไหวแล้ว
นี่เราสองคนมาเจอกันได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
ก็คนอย่างคุณไม่น่าจะมาเที่ยวที่นี่คนเดียวได้
ถ้างั้นก็แปลว่าคนอย่างผมมาเที่ยวที่นี่คนเดียวไม่ได้ว่างั้น
เออ
ทั้งหล่อเท่ ดูดีมีระดับมีรถขับไม่เคยโดนจับ มีอะไรปะ
ไม่มีอ่ะ
สุดยอดปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปกันเลย อยู่ที่เนี่ยเราจะพูดอะไรก็ได้ ไม่เชื่อคนดูนะ ลุงลุงลุงมานี่หน่อยดิอาหารในจานเนี่ยแม่งอื้อมากเลย จะอาบน้ำเหรอรอไปก่อนเยี่ยวอยู่
คุณจะรักฉันได้ยังไงอ่ะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ผมรู้แค่ว่า เวลาอยู่กับคุณ ผมมันโคตรมีความสุขเลย
เจ็บแปลบขึ้นมา ทันที
อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
อกหักใช่ไหมอย่างนี้ นี่เธอไม่รักฉันแล้วหรือเธอ เจ็บแปลบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้ บอกฉันที ฉันควรทำอย่างไร
เละหมูย่างอร่อยไหม
อืม
อ๋อบอกให้เมียเองหาให้ดิ
No. Okay.
ไม่ใช่เมีย
แอปะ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 